สวัสดีค่ะ หนูชื่อ เด็กหญิง พิชยธิดาแสงหงส์ชื่อเล่นชื่อน้องมิลเลี่ยนค่ะ วันนี้จะมาอ่านสระอัวค่ะ ออัวอัว จออัวจัว ทออัวทัว คออัวคัว ตออัวตัว ขออัวขัว สออัว
ชอ
ชออัวชัว พออัวพัว รออัวลัว นออัวนัว ยออัวยั่ว บออัวบัว ลออัวลัว ฟออัวฟัว หออัวหัว กออัวกัว ดออัวดัว สออัวสัว วออัวอัว งออัวงัว พอ พอ พออัวผัว ปออัวปัว ออัวอัว ทออัวทัว มออัวมัว ฝออัวฟัว สออัว
อ
ชออัวชัว ลออัวลัว สวัสดีค่ะ